ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นได้พาสมาชิกชมรมปั่นจักรยานจังหวัดยโสธรและกับประชาชนไปปั่นจักรยานแบบชิลๆนะคะชมวิวเมืองยศสุนทรเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรค่ะ โดยที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระสุนทรราชวงศานะคะหรือว่าสิงห์นะคะสวนสาธารณะบุงหน่อยบุงใหญ่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นายชรินทร์ทองสุขค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางสินีนาถทองสุขนายกเหล่ากาชาดและกับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรนำหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอเมืองยโสธรตำรวจทหารเจ้าหน้าที่สมาชิกชมรมปั่นจักรยานจังหวัดยโสธรและกับประชาชนเข้าร่วมปั่นจักรยานในกิจกรรมผู้ว่าพาปั่นชิวๆชมวิวเมืองยศสุนทรเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาและกะวัฒนธรรมประเพณีบริเวณย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ทาอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรให้เป็นที่แพร่หลายเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรรวมทั้งมีการรณรงค์ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีด้วยการปั่นจักรยานนั่นเองค่ะโดยการปั่นจักรยานนะคะไปรอบๆบริเวณสวนสาธารณะบุงหน่อยบุงใหญ่ไปกราบนมัสการพระธาตุอานนท์ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงจากนั้นปั่นไปชมวิวประตูเมืองเก่าบ้านสิงห์ทาย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ทาไปสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองยโสธรและกะหอมเหสักหลักเมืองนะคะจากนั้นก็ไปกราบหลวงพ่อสิงห์ฤทธิ์ปราบ ปวงม่านนะคะที่วัดสิงห์ทาต่อด้วยปั่นจักรยานนะคะไปชมบ้านดินสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบปีค่ะและก็ไปกราบสักการะหลวงพ่อพระสุขนะคะที่พิพิธภัณฑ์พระเทพสังวรญาณนะคะที่วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงและก็ปั่นวนกลับไปที่บริเวณสวนสาธารณะบุงหน่อยบุงใหญ่นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละหม่องแต่ละบอนนะครับที่นักปั่นได้แวะเช็คอินนั่นนะครับผู้ชมครับก็ล้วนเป็นสถานที่สำคัญและก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นของพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์พร้อมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจควบคู่กับการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนนะครับอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวในการปั่นจักรยานนะครับให้แก่นักท่องเที่ยวที่ฮักสุขภาพได้เข้ามาปั่นจักรยานชมความสวยงามและกเสน่ห์ย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ทาและกกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดยโสธรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นำนะฮะ